เงินดิจิทัลทางรัฐล่าสุดใครหน้าสามแล้วทำแบบนี้ต่อถึงได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทดูเลยได้ไม่พลาดเงิน เงินดิจิทัลทางรัฐใครที่ได้หน้าสามแล้วคุณทำแบบในคลิปนี้ต่อคุณมีโอกาสที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาททุกคนอย่างแน่นอนครับเพราะว่าคนที่ได้หน้าสามเนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่มีโอกาสได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณยังไม่อยู่หน้าสามทำตัวเองให้มาหน้าสามไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อมูลให้ภาครัฐส่งข้อมูลส่วนบุคคลหรือส่งข้อมูลบัตรประชาชนหรือไปยืนยันตนก็รีบไปทำให้เรียบร้อยนะครับอ่านี่ก็คือของในส่วนของเงินดิจิตอลในแอปทางรัฐนะซึ่งสำหรับคนที่ลงทะเบียนเงินดิจิตอลในแอปทางรัฐเนี่ยคุณจะได้เงินผ่านในแอปทางรัฐนะฮะเว้นเสียแต่ว่าคุณอาจจะได้เงินในรอบอื่นไปแล้วนะในรอบของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและในรอบของบัตรประจำตัวก็คือคนคนผู้พิการคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วถ้าคุณได้เงินในรอบนั้นแล้วเนี่ยคุณจะไม่ได้เงินในรอบของแอปทางรัฐละต่อให้คุณลงทะเบียนในแอปทางรัฐไปแล้วนะครับได้รอบเดียวนะโอเคอันนี้ก็คืออ่ะคนลงทะเบียนในแอปทางรัฐครับสำหรับคนลงทะเบียนในแอปทางรัฐล่าสุดตอนนี้เนี่ยมีการอัปเดตด้วยนะสำหรับคนที่มีแอปทางรัฐนะครับคุณต้องไปดาวน์โหลดและติดตั้งแอปทางรัฐในกรณีที่คุณอาจจะเคยมีและลบแอปออกไปคุณต้องติดตั้งใหม่หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยมีคุณต้องโหลดตอนนี้เลยนะครับแต่ถ้าโหลดแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการลงทะเบียนในแอปทางรัฐมันปิดการลงทะเบียนไปแล้วนะก็จะถือว่าไม่ไม่ทันแล้วนะคุณต้องลงทะเบียนในทันในกรอบของเวลาของแอปทางรัฐนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยก็คือถ้าคุณลบแอปทางรัฐไปให้ดาวน์โหลดแอปทางรัฐกลับมานะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ล่าสุดหลายๆคนจะขึ้นแบบนี้นะว่ามีการให้อัปเดตแอปทางรัฐครับซึ่งผมได้บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตอย่างนี้ขึ้นมาแบบนี้ครับหมายความว่าตอนนี้แอปทางรัฐเนี่ยมีการอัปเดตข้อมูลให้เป็นล่าสุดปัจจุบันซึ่งคุณต้องคอยกดอัปเดตนะกดกดอัปเดตให้เรียบร้อยครับซึ่งผมได้ทำการกดอัปเดตเรียบร้อยแล้วก็มามาฝากกับพวกเรากันซึ่งตรงนี้พอคุณกดอัปเดตเสร็จปุ๊บนะฮะระบบก็จะทำการอัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วเวอร์ชันล่าสุดอัปไปเรื่อยๆจนถึงเวอร์ชันที่มีการทำให้คุณเนี่ยได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับแต่ตรงนี้ก็กดอัปเดตกันไปนะพออัปเดตเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ว่าเปิดถือว่าอัปเดตเสร็จสมบูรณ์ครับถ้าเป็นเปิดอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นทาง Android กับ iOS นะครับขึ้นเปิดอย่างนี้ก็หมายความว่าคุณเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับสำหรับการอัปเดตแอปโอเค ในส่วนต่อมาครับให้คุณเปิดแอปมาเลยหลังจากอัปเดตแล้วนะครับเปิดแอป ทางรัฐเปิด พอเปิดเสร็จแอปจะขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้น แอปจะพาคุณมาสู่หน้าใส่ PIN code ให้คุณใส่ PIN code ให้ถูกต้องครับใส่ให้เรียบร้อย พอใส่เสร็จครับก็จะมาสู่หน้านี้ ซึ่งปัจจุบันทุกคนเนี่ยจะมาหน้านี้แน่นอนนะ หลังจากได้หน้าสามแล้วนะครับอ่ะ ซึ่งหน้านี้ก็คือหน้าที่ชื่อว่าโครงการเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ก็ให้คุณกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนไปตรงนี้ พอกดเสร็จครับระบบจะพาคุณมาสู่หน้านี้ซึ่ง ต้องมาสู่หน้าสามนะครับหน้านี้คือบ่งบอกว่าหน้าสามเพราะว่า ตรงจุดเข้มสีเขียวเนี่ยคือมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับหมายความว่าณปัจจุบันคุณอยู่หน้า สามครับ ส่วนหน้าที่ไม่มีการจุดเขียวเป็นหน้าที่มีขาวอย่างเงี้ยอันนี้มันคือหน้าสี่หน้าห้าเรายังไม่ได้ไปนะครับซึ่งหน้าสามตรงนี้คือหน้าที่บ่งบอกเลยว่า เรากำลังตรวจสอบสิทธิ์ของท่านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระบบจะ ก็คือระบบตัวนี้ได้รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลตามบัตรประชาชนข้อมูลรายได้ ข้อมูลเงินฝาก ซึ่งตอนนี้รัฐกำลังดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ตามเงื่อนไขระดับต่อไปครับซึ่งณ ที่รัฐเคยบอกเอาไว้คือจะมีการประกาศผลเนี่ยวันที่ยี่สิบสองกันยายนหกเจ็ดแต่ณปัจจุบันครับมีการเลื่อนตอนนี้เนี่ยก็ยังต้องรอกันครับว่าจะประกาศ เมื่อไหร่อาจจะเป็นตุลาพฤศจิกาธันวาสิงหา นะธันวาหรือว่าจะเป็นมกรากุมภามีนาเมษา ของปีหน้าก็เป็นไปได้หมดหรือจะเป็นพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา นะตุลาพฤศจิกาธันวาของปีหน้า ก็ต้องดูครับแต่คาดการณ์ว่าเร็วๆนี้แหละครับคงไม่ใช่นานขนาดนั้น ก็อาจจะจบภายในสิ้นปีนี้หรืออาจจะต้นปีหน้าก็ต้องประกาศผลแล้วครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยณปัจจุบันครับพอคุณเข้ามาหน้าสามเนี่ยแต่ละคนเข้ามาเสร็จแล้วคุณจะขึ้นแบบนี้ คือเปิดสักพักเนี่ยหน้าจอมันจะขึ้นแบบนี้ครับเด้งข้อความนี้ขึ้นมาว่า ระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนให้ท่านทราบตามวันเวลาที่รัฐบาลกำหนดซึ่งรัฐกำหนดวันเมื่อไหร่ก็คือวันนั้นแหละครับคือวันที่จะรู้ผลเลยว่าคุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ได้แล้วทีนี้เนี่ยผมจะจำลองให้คุณดูนะครับในคลิปนี้ว่าไปหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยหน้าที่ถึงหน้าที่ถึงได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทจะเป็นหน้าอย่างไง นะครับพอคุณมาหน้าสามนี้ครับระบบเนี่ยเขาจะพาคุณไปหน้าสี่กับหน้าห้า ซึ่งหน้าสี่กับหน้าห้าคือหน้าที่ไม่ได้เงินกับหน้าได้เงิน นะครับมาเริ่มกันที่เดี๋ยวผมจะพาคุณไปสู่หน้าสี่กับหน้าห้าและเริ่มอธิบายที่หน้าสี่ก่อนเลย ถ้าคุณได้หน้าสี่นะครับ เป็นหน้าที่ท่านไม่รับสิทธิ์หมายความว่าคุณเนี่ยรัฐเขาเอาข้อมูลของคุณไปตรวจสอบครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลหรือจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นในข้อมูลของรายได้แล้วก็เงินฝาก คือมันไม่ผ่านเกณฑ์หรืออายุอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์ นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโดยของเงินฝากอาจจะเกิน จำนวนที่กำหนดนะครับแล้วก็รายได้ ต่อปีเกินเกณฑ์ที่กำหนด เขาก็จะขึ้นมาหรือด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่อาจจะอยู่ในกลุ่มที่ห้ามคือลงทะเบียนไม่ได้สิทธิ์ทำผิดกฎ เคยทำผิดกฎของภาครัฐมาก่อนก็จะอยู่ในตรงนี้นะ ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถถ้าคุณไม่มั่นใจและคุณเชื่อมั่นว่า คุณเนี่ย ไม่ ไม่ผิดกฎ คือเชื่อมั่นว่ารายได้ไม่เกินเกณฑ์เชื่อมั่นว่าเงินฝากไม่เกินเกณฑ์ก็ให้กดอุทธรณ์ได้เลยครับนี่คือหน้าที่สี่จำลองจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอหน้าสี่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยื่นแล้วมันผ่านก็จะเป็นหน้าห้าคือหน้าผ่าน หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่านหน้าสี่เลยอาจจะไปหน้าห้าเลยก็แบบนี้ คือหน้าที่ผมบอกว่าคุณผ่านครับโดยหน้าผ่านเนี่ยจะ เขียนชัดเจนเลยครับว่า ยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์ Digital Wallet เรียบร้อย อันนี้มันก็คือยินดีด้วยเลย หมายความว่าหน้านี้ถ้าเกิดว่าคุณได้ที่หน้าสามนะแล้วมันโดดมาหน้าห้าทันที ก็คือคุณได้ เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท แน่นอนนะจากนั้นเนี่ยพอได้หน้านี้แล้วเงินก็จะ เข้าคุณในวันที่รัฐกำหนดนะครับการใช้เงินก็จะเป็นไปตามที่เงื่อนไขที่รัฐมีการกำหนดว่าจะใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้ได้อย่างไรครับ ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าตัวคุณเนี่ยจะไปหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท หรือ ไปหน้าไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งสรุปง่ายๆครับพอหน้าสามเนี่ยมันจะต้องไปสักหน้าหนึ่งไม่ไปหน้าสี่ อันนี้ไปหน้าสี่อาจจะมีโอกาสที่โดดมาหน้าห้านะครับหรือว่าไปหน้าสามโดดไปหน้าห้าเลย เป็นไปได้หมดแต่ถ้าตกอยู่ที่หน้าสี่ก็จะไม่ได้เงินถ้าไปโดดที่หน้าห้าเลยคือได้เงินครับ แต่หน้าสี่ก็ยังสามารถไปหน้าห้าได้เพราะว่าสามารถยื่นอุทธรณ์ผล ได้เพื่อไปหน้าห้าครับ แต่การจะไปหน้าสี่หรือหน้า หน้าไม่ได้เงินกับหน้าได้เงินหน้าสี่หน้าห้าเนี่ย ก็คือขึ้นอยู่กับปัจจัยเดียวเลยคือคุณสมบัติต่างๆครับซึ่งผมได้สรุปเอาไว้เรียบร้อยแล้วทั้งคุณสมบัติทั้งหมด ที่จะทำให้คุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทผมสรุปมาอย่างชัดเจนครับมีอยู่หกข้อ นะถ้าเกิดว่าคุณผ่านหกข้อดัง ข้อมูลที่ผมได้พูดในคลิปนั้นเนี่ยคุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับก็สามารถไปดูได้ หลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้เนี่ยก็ฝากกับทุกท่านสรุปให้ชัดเจนครับก็คือ สิ่งที่คุณต้องทำคือมีแอปทางรัฐเอาไว้ติดเครื่องแล้วกดอัปเดตแอปเอาไว้จากนั้น ก็ ทำการติดตามข้อมูลข่าวสารว่าจะมีการประกาศผลมันเมื่อไหร่และพอถึงวันประกาศผล หน้าที่คุณไปอยู่หน้าสามเนี่ยจะเคลื่อนย้ายไปสู่หน้าสี่กับหน้าห้าถ้าอยู่หน้าสี่ ให้คุณ อุทธรณ์ผลไปอยู่หน้าห้าถ้าอยู่หน้าห้าก็ยินดีด้วยคุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท เท่านั้นเองแต่จะไปหน้าสี่หรือหน้าห้าก็ขึ้นอยู่กับว่า หกข้อที่ผมได้ทำคลิปเอาไว้สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้